สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาสอนวาดรูปกันนะคะ อย่างแรกนะคะ กดเข้าแกลเลอรี่ของฉันค่ะ แล้วก็กดเครื่องหมายบวกนะคะ เลือกขนาดกระดาษตามใจชอบเลยค่ะ กดเลือกหมายเลขหนึ่งด้านล่างนะคะ กดเครื่องหมายกล้องถ่ายรูปนะคะนำเข้าภาพค่ะ แล้วก็เลือกรูปที่เราจะวาดเลยนะคะ ปรับย่อขยายได้เลยค่ะ ตามใจชอบเลย ก็รูปที่เราเลือกมานะคะ เลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยค่ะ แล้วก็มากดเปิดการบังคับให้เฟดด้วยนะคะ ปากกาที่เราใช้วาดนะคะ ก็จะใช้ปากกาหัวจุ่มแบบแข็งนะคะ แล้วก็เพิ่มลดขนาดตามใจชอบเลยค่ะ แล้วก็จะวาดในส่วนของใบหน้านะคะ แล้วก็จะกดเครื่องหมายบวกนะคะ เพื่อเพิ่ม layer ค่ะ มานะคะมันจะเป็น layer ที่สามค่ะ แล้วก็วาดได้เลยค่ะปากกาที่เราเลือกใช้นะคะ ก็จะเป็นปากกาหัวจุ่มแบบแข็งธรรมดาเลยค่ะ แต่ว่าจะลดขนาดลงไปอีก แล้วก็ลดดินสอให้จางลงไปด้วยค่ะต่อมาเราจะวาดเส้นผมกันนะคะ ปากกาที่เราจะใช้วาดผมนะคะ ก็เป็นปากกาหัวจุ่มแบบแข็งธรรมดาเลยค่ะ ในเรื่องการวาดเส้นผมนะคะ เราก็จะเลือกใช้ดินสอหนึ่งนะคะ วาดไปทีละเส้นเลยค่ะ แล้วก็ส่วนด้านหลังที่เราเพิ่งมาวาดทีหลังนะคะ ก็คือเราลืมวาดเล็บค่ะ ขอเติมแป๊บ ค่ะ การวาดของเราก็จะมีประมาณนี้นะคะ ไปลองวาดกันดูนะ